ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ดรสุวิทย์กล่าววันนั้นไปเรื่องไอ้
พระสงฆ์ทั่วทั้งประเทศ
บริหารการศึกษาของมหาลัย
ขอโอกาส ท่านพุทธศาสนิกชน
สวนดุสิตโคราชเขาจะมีเครือข่ายเครือ
และ ขอกล่าวคำว่า
การเมืองเรื่อง
สวัสดีกับพี่น้องชาวพุทธ
บริหารการศึกษาของเอกชนเราไปนะไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง
ทั่วทั้งประเทศนะครับ ครับ วันนี้กับผมอาจารย์นิรันดร์ประเสริฐสัง ซึ่งเป็นเลขาธิการ
ได้คุยกันแล้ว
ภาคีเครือข่ายพุทธพุทธแห่งประเทศไทยนะครับ
เอาไปครับ
ได้มีโอกาสมา
ตอบแล้วประมาณ 2 วัน
ที่สำนักงาน ทนายความของ
เออใช่แล้ว
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เขาจะเปลี่ยนไป
วันสุวรรณพงศ์นะครับ วันนี้นะครับ
เขา เปลี่ยนไปทำของอาจารย์ที่มหาลัย
ก็ ได้มา เจอกับท่าน
ที่นครราชสีมา
อาจารย์ดร.อดุลแก้วศรีงามนะครับ
สายที่มาฝ่ายเอกชนเขา
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญยิ่งคนหนึ่ง
การศึกษา
ท่านเป็น
ใน
คณะกรรมการหลายๆในภาคีเครือข่ายหลายๆองค์กร
การเมืองหรอก
นะครับ เป็นคนอุทิศตนเกี่ยวกับด้านพระพุทธศาสนาที่สำคัญยิ่ง ครับ วันนี้นะครับได้มีโอกาสได้มาเจอท่าน อาจารย์ดร.
ตอนนี้เขาก็กำลังมาถ่ายทอดเรื่อง
อดุล แก้วศรีงาม ก็ อยากจะให้ท่านอาจารย์ ได้เล่าให้กับพี่น้อง
หน้าสำนักงานอะไรต่าง
ชาวพุทธ ทั่วทั้งประเทศได้รับรู้ว่าในฐานะที่อาจารย์เป็นนักการศึกษาด้านพุทธศาสนามาทั้งชีวิตนะครับ
ที่ มา เอาโอเคเนาะ
พระพุทธศาสนา กับประชาชนคนไทยเรากับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเรา มีความผูกพัน กันมาอย่างไรนะครับ อยากให้อาจารย์ได้ช่วย เล่าตรงนี้ให้พี่น้องฟังแบบสบายๆนะครับผมขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวพุทธทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ตามที่ประเทศไทยเราได้มีพุทธศาสนามาก็สืบเนื่องมาจากว่าพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามาในประเทศไทยช้านานนะครับ กษัตริย์ทุกๆพระองค์ได้พิจารณาเห็นว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ดีมีเหตุผลและเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับ เป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์นะครับ จนกระทั่งมาถึงสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราได้ ทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนาขึ้นไว้ในธงชาติหรือธงไตรรงค์ของเรานะครับ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์นะครับ เป็นศาสนาที่สั่งสอนด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับ ส่วนสีแดงหมายถึงโลหิตหรือว่าเลือดเนื้อของทหารที่รักชาติเพื่อแผ่นดินปกป้องแผ่นดินไทยนะครับ ส่วนสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์หรือองค์ผู้นำเหล่าประชาชนคนไทย นะครับ เพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้นี้นะครับ นี้ศาสนาพุทธเราเหล่านั้นนะครับ กษัตริย์ทุกๆพระองค์ได้สืบต่อกันมาจนตราบเท่าทุกวันนี้เป็นเวลาช้านานนะครับ และสถิตสถาพรตราบมาจนเท่าทุกวันนี้ ทุกพระกษัตริย์ทุกๆพระองค์ก็ได้ ถวายตัวเป็นพุทธมามกะได้ตั้งปณิธานไว้ทุกๆพระองค์นะครับโดยเฉพาะขอกล่าวเฉพาะองค์สุดท้ายก็คือรัชกาลที่10ของเรานะครับได้ทรงกล่าวคำปฏิญาณตนต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์ว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสและได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้วจึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า จะได้รับการจัดการให้ ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไปข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์ จงจำไว้ด้วยดีว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด และนี่คือคำปฏิญาณตนของรัชกาลที่10ของเรานะครับนี่คือหมายความว่า พระองค์ท่านต้องการที่จะดำรงสืบทอดเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงตลอดไปนั่นเองนะครับอันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับพี่น้องชาวพุทธครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ จะต้องอยู่คู่แผ่นดินไทยเราตลอดไปถ้า ประเทศไม่มีรากแก้ว ก็คือไม่มีชาติไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์ ก็ ไม่ต้องพูดถึงอนาคตครับวันนี้เราในฐานะภาคีเครือข่ายพุทธพุทธแห่งประเทศไทยจึงมีมติร่วมกันนะครับในการที่จะส่งเสริมชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายทั้งปวงนะครับให้รวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียวในการที่จะนำเอาวิถีแห่งพุทธธรรมนะครับมาดำเนินวิถีชีวิตให้ก้าวไปสู่คำว่ามั่นคงมั่งคั่งและก้าวเข้าสู่ธรรมาธิปไตยอย่างแท้จริงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาพี่น้องเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้โควิดทั้งหลายจงได้ผ่านพ้นไปขอวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตสังคมจงได้ผ่านพ้นไปขอให้พี่น้องเราจงได้รวมพลังกันด้วยสติด้วยปัญญาและจับมือกันแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปพร้อมๆกันหนุนใจกันนะครับพี่น้องขอกราบขอบพระคุณครับ